ถ้าไม่ยอมรับธรรมเป็นความจริงอย่างนี้แล้ว เรียกว่าศาสนาเหล่านี้ก็จะหมด จะไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัว ในวงมนุษย์ของเรา จึงต้องยอมรับ ถ้าเราผิดตรงไหนให้รีบแก้ไขทันที เรียกว่าเรามีธรรมมีความรู้สึกตัว แล้วโลกก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง และวันนี้ได้กล่าวถึงเรื่อง หลักใจไปที่ไหนปล่อยไม่ได้นะหลักใจ เพราะชาวพุทธเราเหลวไหลมากทีเดียว หลักใจไม่มี มีแต่ด้านวัตถุเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของใจเต็มบ้านเต็มเมือง ระลึกถึงพุทโธธัมโมนี่งงงานอั้นตู้กันหมด ไม่มีใครสนใจ นี่ราคาที่พึ่งมากที่สุดคือชาวพุทธเราเวลานี้ ขอให้นึกน้อมพุทโธธัมโมสังโฆเข้าเป็นหลักใจเป็นเรือนใจประจำตัวในเอียบทต่างๆ หน้าที่การงานอย่าปล่อยอย่าวาง ให้ระลึกเสมอนี่เราจะพาเรารู้ดีรู้ชั่วละดีละชั่วได้คือธรรมนี้จะพาไปสวรรค์พรหมโลกนิพพานได้เพราะธรรม สิ่งเหล่านั้นอาศัยเพียงชั่วกาลเวลาเท่านั้นไม่เห็นมีความหมายอะไร เมื่อชีวิตขาดจากบ้านไปแล้วสิ่งนั้นก็พังไปตามๆกัน แต่ศีลธรรมที่มีอยู่ในใจนี้ไม่พัง จะต้องแน่นหนามั่นคงไปสวรรค์นิพพานได้ นี่สมนามกับว่าเราเป็นชาวพุทธนี่เรียกว่าอบรมจิตใจให้มีรากฐานสำคัญ หลวงตาก็ได้เอาตัวเองมายืนยันให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังแล้วเมื่อ